แต้มที่สองมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นปลาเคิงเด้อนี่เด้อ ตัวปลากดคังเขาเอิ้น ปลาเคิง ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง เหยื่อขี้กระเดือนนะพี่น้องเอ้ย
สุขีมั่นเสมอพันธุ์เครือใหม่ สุขีรวมเสมอดาบไม้ครับทุกคน มื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ดทั้งเบ็ดทั้งปืน เอาพี่น้องมาแม่น้ำชีนะครับ มาตกหลิวซิดหลิว หาปลาทุกสิ่งอย่างแหละครับพี่น้อง ทั้งหน้าดิน ทั้งลงหลิว ทั้งอย่างเงี้ยนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ สำหรับพ่อใหญ่ซิดเบ็ด ทั้งเบ็ดทั้งปืน ทำยูทูบขึ้นเพื่อสาระความบันเทิง ผู้เฒ่าผู้โอเบิ่งแล้วลืมคาว ผู้บ่าวผู้สาวเบิ่งแล้วลืมชู้ เด็กน้อยเบิ่งแล้วฮู้ เซาดื้อเซามึนครับ มาเด้อ มาเบิ่งมาติดตามพ่อใหญ่ซิดเบ็ด มื้อสิหมานบ่นะครับ มาเบิ่งกันครับ
พี่น้อง นี่แหละหม่องเฮาสิมาหาปลา ลงหลิว ซิดหลิวนะพี่น้อง ซิดหลิวฝั่งแม่น้ำชีเฮาก็กางร่มไว้แล้ว ว่าสินั่งอยู่หัวเฮือน่ะ ซิดลงไปหั่นน่ะ มื้อนี้ซิดปลากดปลาหมู ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ เราจะมาเบิ่งกัน ก่อนสิลงหลิวก็สิมาใส่อันนี้ไว้ก่อนพี่น้อง จักหลัง ถ้าได้ปลาซิวไปหมกนะครับ อันนี้เฮาสิใส่คือเฮาเห็นในยูทูบนะ เขาใส่คือจั่งถืกดีแท้ว่าซั่น ก็เลยมาซื้อมาลองเบิ่ง สั่งมา สิสั่ง สิลองใส่มุ้งดักปลาซิว ลองเบิ่งนะครับ มันสิหมานบ่ นี่เหยื่อของเฮา ใส่เหยื่อตกปลาเลยครับ เหยื่อตกปลาตกหลิวเฮานี่แหละ ลองเบิ่งพี่น้อง มาชมกันครับ ใส่แล้วครับ นี่เฮาใส่ไว้นี่แหละ เป็นสายมันบ่พี่น้อง ใส่ไว้แล้ว หลังใส่แล้วเฮาก็ลองเหยื่อหว่านเบิ่งพี่น้อง เห็นปลาซิวแล่นซุนซ่านซุนซ่านนั่นน่ะ ปลาซิวมันถืกแน่นอนครับ เอา คือบ่มีปลาซิวเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ มีบ่มีก็ได้ลงแล้ว เอาไว้นี่ละ บ่เห็นปลาซิวแล่นเลย ส่วนมากเขาลงปั๊บปลาซิวสิแล่นฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่เลย บ่มีเลยปลาซิวก็ได้ โอ้ หมานบ่เนาะมื้อนี้ หมานคือเป็นแนวนี้ แต่ก็ว่ามาเล่นเหยื่อห้ำ ว่าแต่เหยื่อเหี่ยลงเนี่ย ปลาซิวแล่นญาติกันซุนๆอยู่เลย โอ้ย ฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด มื้อนี้บ่เห็นจักโตแล่นเลย เอา มันได้ลงแล้ว หมานบ่หมานก็ลองเบิ่ง ได้ขึ้นมาละพี่น้องตัวหนึ่ง เหยื่อขี้กระเดือนนะพี่น้องเอ้ย ลายมันเป็นงูเหลือม โอ้ย ประหลาดครับ จังซี่กับ โอ้ย หมานแล้วแนวนี้ ลงแต่ปลา เหยื่อห้ามบ่ต้องลงพี่น้องเอ้ย ปลดก่อนพี่น้อง หมานแล้ว แต้มแรก แต้มที่สองมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นปลาเคิงเด้อนี่เด้อ โตปลากดคังเขาเอิ้น ปลาเคิง อ๋อ ได้ฮอดปลาเคิงมาถืกมือแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ด ช็อตที่มันดึงเบ็ดกิ้งๆ บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ได้ใช้ไอแพด มันบ่มีหม่องวาง อ้าย ปลดครับ ปลดก่อน เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาแต่หาปลา โอ้ย ปลากะถืกของเพิ่นคัก มันมีโตงาม ปลาราคาดีพอแม่ม่วนนี่ ปลากด ปลาปาก ปลา ถืกลอบถืกเบ็ดวะติ เออ มันถืกดีปะเนี่ย โอ้ย พุ้นน่ะ ปลาหยังล่ะตัวใหญ่ๆ นั่น
ปลาหนู
ปลาหนู อ๋อ ปลาหนูใหญ่ พุ้นน่ะ ปลากดเลย เหลืองใหญ่ ยกขึ้นก่อนน่ะ ถ่ายคลิปแล้วนี่ เออ พุ้นน่ะ เออ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เอ้ย มันก็โอ้ย ก็หาพ่อหาใส่ละแม่เนี่ย เหยื่อหยังละเบ็ดนั่น
เหยื่อหอย
อ๋อ เหยื่อหัวหอยนี่ติ
หัวหอย หัวจูบ
เออ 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 มันก็พอหาอยู่ตัว คันว่าหอยมันก็บ่อึดบ่อยากตัวนี้มันก็เนาะ หอยเชอรี่นี่บ่
บ่ หอยจูบ
หอยจูบนำอันซี่นั่นนี่เลย
เออ หอยจูบ หอยขมมันนี่
เออ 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 เฮ้ย ก็ของพ่อนี่เนาะ ได้ทุกปลาวะนี่ เช้าหนึ่ง เช้าหนึ่งเป็นเงินบ่น้อยวะนี่ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สิได้ก็ย้ายหมายมาเลยครับ อันนี้หมายเลย
น้ำมันแห้ง
เครื่องสูบน้ำบ้านขะยอมน้ำอะ โอ้ ตอนแรกพ่อใหญ่ลงอยู่หัวสะพานนี่ครับ บ่ไหว ขาดหลาย มื้อนี้พ่อใหญ่สิเบ็ดเลยย้ายหมายมาตรงนี้ครับ หมู่ก็หลายๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ เทิงลงหลิวลงหน้าดิน อันตอนนี้พ่อใหญ่สิเบ็ดก็มาบ่อยอยู่ดอกครับ ก็เลยว่าตกหม่องนั้นมันเคยลงง่ายๆ ห่มอยู่เบิดมื้อใต้สะพาน มื้อนี้บ่ไหวก็เลยย้ายมาพี้ครับ มาหาหมู่หลายๆ ครับ มีฮอดวัยรุ่นเลยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยครับ
อันนี้กำลังย่างเฮ็ดเบ็ดอยู่คือช่างพง เพิ่นมักเฮ็ดเบ็ดหลายครับ มักเล่นเบ็ดหลาย เป็นพรานเบ็ดที่เซียนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่น โดยเฉพาะคันเบ็ดปลาเข้านี่ โอ้ย เซียนแฮงพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ว่าลุงพงกัน เวลาว่างแค่ชั่วโมงเพิ่นก็แวะลงมาโลด เอาขึ้นมาตัวใหญ่ๆ มื้อนี้สิมาแข่งกับเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายแล้วตอนนั้น ไอ้ยกให้เบิ่งแน่นั่นน่ะ
ตอนนี้ตัวเก่งกว่า
โอ้น่ะ เอ้ย ปลามีแต่แม่ใหญ่ๆ งามๆๆๆ เอามาติดตามพ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ดเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่สิทธิ์เบ็ดย้ายหมายมาสิหมานบ่ครับพี่น้อง